สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ป้าเริ่มงาน 18:00 น เพราะว่า ง่วงนอน นอนตื่นมาก็ทำกับข้าวเย็นกินกันแล้วก็ มาทำงาน ไม่ค่อยสบายตัวไง ขยะที่เป็นไม้แห้งๆอย่างเงี้ย ทิ้งไม่ต้องเสียตังค์นะ แต่จะต้องเอาไปทิ้งจุดที่เขากำหนดให้ ป้าต้องขุด หญ้าข้างๆบ้านแล้วก็ กอดอกไม้ที่ป้าไม่ต้องการทิ้งให้หมด ปลูกติดบ้านเกินไปมันก็ไม่ได้ทำให้สวยนะ ทำให้บ้านรก ก็เลยตัดสินใจเอาออกแต่ว่าต้องใช้เวลานาน ค่อยๆทำไปวันละเล็กละน้อย
เสียงอะไรอะ ดังจัง
ปวดแขน เพราะว่าป้าเคยเป็นเส้นเอ็นอักเสบ ปวดที่เดิมๆแต่ก็พยายามทำนะเหนื่อยก็หยุด กินยาไปก่อน ไม่มีใครทำให้เรานะถ้าเราไม่ทำอะ
อันนี้ต้องแยกทิ้งต่างหากนะ เสียงทิ้ง
แต่ละกอก็จะใช้เวลาขุดนาน แต่อันนี้ขุดง่ายนะรากไม่เยอะ จากนั้นก็จะเก็บใส่ถุงป้าจะใส่ถุงสีดำเพราะว่าถุงสีดำเนี่ย เวลาเราไปถึงที่ทิ้ง เราเท ออกแล้วก็ถุงถ้ามันไม่ขาดเราก็กลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่ง